วันนี้ลูกค้าก็ส่งดาบชิราสายะเหล็ก T10 มาลับคมกับเรานะครับผมเล่มนี้ถือว่าสาหัสเป็นงานปลุกผีอีกเล่มหนึ่งเลยนะครับผมก็เนี่ยฮะอาการนะอย่างแรกด้ามสั่นด้ามคอนนะด้ามหลวมแปลกๆครับผมเขย่าเขย่าเขย่าอุ้ยอะไรหล่นอุ้ยหมุดไม้ไผ่หลุดออกมาเองเลยเขย่าเฉยๆว้ายตายแล้วนะฮะเนี่ยปลุกผีของจริงเลยโอ้โห ICU ด่วนๆเลยนะฮะอาการนี้นะใบดาบนะครับผมรับเจ้าของลับคมเองนะครับผมเนี่ยฮะลับจนฮาร์มอนหายเลยนะครับผมโอ้โหเนี่ยฮะรอยส่วนปลายเละเลยนะครับผมเจ้าของเขาบอกว่าพยายามจะตั้งหักมุมโยโกเตะนะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแก้ให้ครับผมเนี่ยฮะใบดาบก็มีรอยหินนะกินตลอดแนวคมนะฮาร์มอนหายไปเลยนะครับผมรอยข่วนเพียบนะครับผมงานยากงานยากมากความคมนะครับผมมันก็ยังมีจุดคมนะเขายังรับค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับผมแต่มันก็ยังมีบางจุดที่มันแบบไม่เสมอกันนะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแก้ให้แล้วเป็นไงมาชมกันอย่างแรกเลยนะแก้ด้ามก่อนเลยเอาให้แน่นๆครับผมเนี่ยฮะไม่คอนแล้วนะหมุดแน่นเลยนะฮะมิติโดยรวมกลับมาสวยเช้งแล้วนะครับผมโอ้โหเหมือนได้ดาบใหม่กลับบ้านครับผมนี่ฮะใบดาบลับคมแล้วก็เรียกฮาร์มอนกลับคืนมานะครับผมเนี่ยลับคม1 layer ไม่มีขั้นบันไดครับผมเนี่ยฮะส่วนปลายคิสกิเส้นโยโกเตะนะครับผมเอานิ้วรูดดูเส้นตัดจะเห็นเลยนะครับผมนี่ฮะลับคมโอ้โหส่วนปลายสวยงามมากแก้ให้แล้วนะครับผมความคมนะเนี่ยฮะหามุมเนี่ยหามุมจิกจิกได้ก็ดันเลยชึบนะครับผมเนี่ยฮะต้องอาศัยความชำนาญนิดนึงนะมุมนี้ครับผมนะฮะแล้วก็ความคมกดกระดาษสบายๆโอ้กระดาษยังไม่ล้มเลยสุดยอด ดาบที่คมสามารถตัดศัตรูได้แต่ใจที่คมสามารถผ่านอุปสรรคได้ทุกอย่าง